ภาพเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงความแร้นแค้นและทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรชนบทในภูมิภาคต่างๆ ส่วนในชุมชนเมืองจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทั่วโลกได้ส่งผลให้เกิดปัญหาการว่างงานและประชาชนจำเป็นต้องหวนกลับไปสู่ภาคเกษตรกรรมที่เป็นประเด็นปัญหาในการพัฒนาประเทศ ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีแห่งการครองราชย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรากตรำเสียสละและทุ่มเทพระวรกายเพื่อมุ่งมั่นแก้ปัญหาอันนำมาสู่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สามพัน โครงการ และหนึ่งในโครงการสำคัญนั่นคือศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศรวม หก ศูนย์จะทำหน้าที่เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทดลองเพื่อหาตัวแบบแห่งความสำเร็จและสาธิตแสดงไว้ในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตโดยให้บริการในลักษณะศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จซึ่งเกษตรกรและประชาชนทั่วไปสามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งแรกที่พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาดินเสื่อมโทรมอันเนื่องมาจากการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อปลูกมันสำปะหลังจนกลายเป็นดินทราย ศูนย์ศึกษาได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริโดยการปรับปรุงบำรุงดินพัฒนาแหล่งน้ำมีการใช้หญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำการฟื้นฟูสภาพป่าและเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีการรวบรวมพืชสมุนไพรกว่า เก้าร้อย ชนิดที่นำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นสบู่และแชมพูสระผม ซึ่งผลสำเร็จของศูนย์ได้ขยายผลไปสู่ชุมชนโดยรอบ ส่งผลให้ประชาชนมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพออยู่พอกินพอใช้และพึ่งตนเองได้ จากสภาพพื้นที่ดินเค็มเพราะน้ำทะเลขึ้นถึง ป่าชายเลนถูกบุกรุกแผ้วถาง สัตว์น้ำที่เคยสูญหายเพราะห่วงโซ่อาหารและระบบนิเวศชายฝั่งถูกทำลายเสื่อมโทรมได้กลับฟื้นคืนมาเป็นแหล่งทรัพยากรชายฝั่งที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เมื่อศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาพัฒนาทรัพยากรชายฝั่ง ควบคู่ไปกับการให้ความรู้ในการทำประมงชายฝั่งอย่างยั่งยืนและการพัฒนาเกษตรกรรมแบบผสมผสาน ผลสำเร็จของการดำเนินงานนำมาซึ่งความสมบูรณ์ของระบบนิเวศและป่าชายเลน โดยเฉพาะการหวนคืนถิ่นของพยูนที่สูญหายไปนานกว่า สามสิบห้า ปี เป็นตัวชี้วัดความสมดุลของธรรมชาติที่กลับคืนมา นอกจากนี้การขยายผลโดยการส่งเสริมอาชีพการเกษตรแบบผสมผสานและการทำประมง รวมทั้งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ทำให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเป็นศูนย์การพัฒนาแบบเบ็ดเสร็จที่มีคุณค่ายิ่ง ภายหลังจากพระราชทานพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านและอ่างเก็บน้ำเขาสำนัก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมการแก้ปัญหาสำคัญของภาคใต้คือปัญหาเรื่องดินเปรี้ยว ซึ่งได้ปรับปรุงบำรุงดินในพื้นที่พรุให้กลับมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรได้ตามทฤษฎีแกล้งดิน ผลสำเร็จในการศึกษาทดลองดังกล่าวได้มีการจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้ส่งเสริมการปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่พรุเพื่อนำมาแปรรูปเป็นไบโอดีเซลพืชพลังงานทดแทน ซึ่งปัจจุบันได้มีการก่อสร้างโรงงานสกัดแปรรูปน้ำมันปาล์มขนาดเล็ก มีเครื่องผลิตน้ำมันไบโอดีเซลระดับชุมชนขนาดกำลังการผลิต สองร้อย ลิตรต่อครั้ง ซึ่งผลสำเร็จต่างๆของศูนย์ได้ขยายผลไปยังศูนย์สาขาและชุมชนหมู่บ้านรอบศูนย์ตลอดมา